สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ปล่อยแม่ตุ้ยนุ้ยลงคลองค่ะ กับลูกน้องบิ๊กเพชรลูกบิ๊กเบิร์ดนะคะ มาตัวเดียวนะคะ บิ๊กเพชรครับ บิ๊กเพชร อันนี้เพิ่นตันน้ำไว้หลายนะคะเพิ่นเฮ็ดข้าวนาปัง ตันน้ำไว้หลายหลายจนน้ำท่วมเลย น้ำท่วมน้ำเลิกอยู่ ถ้าเพิ่นบ่ตันน้ำน้ำมันจะบ่เลิกปานนี้หรอกควายมันสิย่าง ย่างง่ายมาดีมันสิไปพู้นฮอดสะพาน คอนเบิร์ตพู้นนะคะ อันนี้น้ำมันหลายมันเลยบ่อยากไปปานใดหาเล็มอยู่แอมอ้อมแอมก็กลับแล้ว ตกใจอะไรบิ๊กเพชร ตุ้ยนุ้ยอยู่ตรงนี้นะตุ้ยนุ้ย